ผมธนบูรณ์จากไทยทึ่ง วันนี้มาถึงสุดเท มาเยี่ยมบ้านก๋วยเตี๋ยวลิเก ผมไม่ลังเล บุกไป
เคยชมรายการ วันนี้ ขอให้เป็น เศรษฐีเมืองไทย
นี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงต้องยกให้คนนี้เลยครับพี่สนอวัย57ปีอดีตลิเกผันตัวเองมาขายก๋วยเตี๋ยวครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งลีลาการร้องรำแต่งชุดลิเกเต็มยศออกตระเวนขายก๋วยเตี๋ยวในจังหวัดนครปฐมและก็ย่านจังหวัดใกล้เคียงครับเป็นการสร้างจุดขายและยังสร้างความน่าทึ่งให้แก่ผู้พบเห็นอีกด้วย
โรงลิเกของพี่เนี่ยเรียกว่ารสก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เหมือนใคร
แต่ละส่วนนี่คือว่าผมคิดขึ้นมาเอง
ครับ
แล้วก็ไปจ้างช่างให้เขาทำอันนี้คือ ตะโพ
ตะโพนเหมือนกองอ๋อรูปร่างเหมือนเลย
นไทยที่เขาตี กลองลิเกแต่ ประดิษฐ์เป็นที่ใส่ตู้เย็นเป็นตู้เย็น
อ๋อ ตู้เย็นของสด
อันนี้คือเป็นของวง
ครับผม
ผมก็เอามาประดิษฐ์เป็นใส่เครื่องปรุงน้ำส้ม
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่สนอแกต้องทำทุกครั้งก่อนจะออกไปขายก๋วยเตี๋ยวก็คือการไหว้ครูและก็ไหว้คุณพ่อคุณแม่ที่ถ่ายทอดศิลปะลิเกและก็ถ่ายทอดฝีมือในการทำก๋วยเตี๋ยวเป็นวิชาความรู้ให้ประกอบอาชีพให้มีกินมีใช้มาได้จนถึงทุกวันนี้แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขายดีเหมือนทุกวันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีนายนะของเราอาสาเป็นลูกมือไปช่วยแหมหรือจะป่วนให้ยุ่งกว่าเดิมกันแน่ครับโอ้โห ซึ่งแต่ละวันพี่สนอไม่ได้ขับเส้นทางไหนเป็นประจำครับแล้วแต่ว่าวันนี้แกอยากจะวิ่งไปขายที่ไหนบางวันจากนครปฐมแกวิ่งไปขายถึงปทุมธานีแต่ที่แน่นอนก็คือแกจะแต่งชุดลิเกแบบนี้ทุกวันครับแล้วก็เปิดเพลงครับบางทีอารมณ์ดีก็จะร้องเองครับนี่ครับก็ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ก็เป็นอันรู้กันว่าก๋วยเตี๋ยวลิเกมาแล้วจ้า
ไม่ใช่ ชายสี่ บะหมี่เกี๊ยว ผมคือก๋วยเตี๋ยว ลิเก
จุดหมายวันนี้ครับพี่สนอจะพานายณมาขายที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับซึ่งก็เป็นจุดที่มักจะมาขายประจำครับคนที่มาทำบุญและแม่ค้าแม่ขายหรือจะแม่ยกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็จะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวลิเกเจ้าดังก็ไม่รู้ว่าเพราะก๋วยเตี๋ยวอร่อยหรือเพราะเป็นลิเกเสียงดีกันแน่แต่นอกจากจะดีทั้งสองอย่างแล้วก็ยังจะมีทีเด็ดในเรื่องของการปรุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ไม่เหมือนเจ้าไหนๆครับจะบอกให้
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ที่ปั่นครับ
ที่ปั่นยังไงอะครับพี่
ปั่นเครื่องต้มยำ
คือต้มยำเอาไปใส่เครื่องปั่นก่อนเดี๋ยวนำไปปรุงเหรอครับ
ใช่ครับ
ปกติแล้ว
เขาจะใส่ในชามแล้วก็คนคนคนเอา
อ๋อนี่คือเคล็ดลับเหรอครับพี่
ครับผม
มันจะถึงเครื่องกว่า
จะถึงกว่า
แล้วว่าเข้าเนื้อกว่า
ครับ
มันมีความอูมามิความนัวฮะแต่พี่ปรุงอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยจริงขอให้ชิม <laughs> ขอให้คำ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ค่ะสวัสดีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะไม่เคยเจอใครที่แต่งตัวลิเกมาขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
รสชาติแบบดีเลิศเลยค่ะ แล้วแปลกๆด้วยค่ะ
เห็นครั้งแรกก็โอ้โฮทำไมต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอแต่งแบบลิเกอะ
จะทานเส้นเล็กเส้นใหญ่ เชิญสั่งกันได้ อย่าช้า
พี่ขายก๋วยเตี๋ยวก่อนที่จะมาฝึกลิเกหรือว่าจริงๆแล้วเล่นลิเกก่อนที่จะมาขายก๋วยเตี๋ยวครับ
เล่นลิเกก่อนครับ อายุมากขึ้นแล้วอย่างแม่ยกก็ไม่มี หนำซ้ำเราก็มีลูกมีเมียแล้วใครก็จะมาชอบก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงได้หนทางเดียวที่จะนำพาครอบครัวให้ไปตลอดรอดฝั่งได้ก็คือ ขายก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวบวกกับลิเกที่เป็นความชอบของเราอยู่แล้ว
ครับ
แม่นายนะของเราพอแต่งหน้าเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องเป็นลิเกผมว่าก็ได้อยู่นะครับไปรับจ็อบเป็นพระเอกลิเกได้เลยครับนี่แค่เดินมาก็มีแม่ยกวิ่งมาคล้องพวงมาลัยกันแทบจะไม่ทันแล้วล่ะครับ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราปล่อยให้นายนะเป็นพระเอกลิเกไปวันหนึ่งแล้วกันครับแต่ถ้าคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดนครปฐมได้ยินเสียงลิเกโบกมืออุดหนุนพี่สนอแกได้เลยนะครับ จะได้ทานก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยพร้อมกับฟังเสียงลิเกเพราะๆจากพี่สนอรับรองต้องทึ่งกันอย่างแน่นอนครับ